สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปในช่องของ Peace of Mind นะคะ ในวันนี้เราจะมาให้ไพ่เล่าเรื่อง มาดูว่าไพ่จะเล่าเรื่องอะไร สิบไม้ The Moon ค่ะ สี่เหรียญ เก้าดาบ The Star และใต้สำรับ หก ถ้วย อืม เพื่อนๆได้เจอกับความวิตกกังวล มันมีความวิตกกังวล มันมีปัญหารุมเร้าเข้ามา มันทำให้ ทำให้คิดมาก คิดเยอะ ชีวิตไม่โฟลว์ อยู่ในจุดของการแบกรับ เรื่องงาน อยู่ในจุดของการแบกรับ อาจจะเป็นภาระหน้าที่ที่ต้องทำ หนัก เป็นภาระที่หนัก ในเรื่องของเงิน อาจจะยังไม่โฟลว์ อาจจะยังต้องมีการคิดในการใช้จ่าย มันยังมีการไม่ไหลลื่น ทำให้คิดเยอะ คิดมาก ดิ่งดาว ที่ผ่านมาเป็นแบบนั้น แต่ในขณะนี้ เวลานี้ เพื่อนๆ อยู่ในจุดของคนที่ลุกขึ้นมามีความหวัง มีความหวัง สามารถที่จะฟื้นฟูเยียวยาตัวเองขึ้นมาจากจุด จุดปัญหาต่างๆ มันอาจจะยังไม่ได้คลี่คลายไปทั้งหมด แต่เพื่อนๆมีความหวังในชีวิตอยู่เสมอ พยายามปรับสมดุล พยายามแก้ปัญหา ไม่จมดิ่งไปกับ ไม่จมดิ่งไปกับปัญหานั้นๆ พยายามดึงตัวเองขึ้นมา และในการเนี้ย เพื่อนๆไม่ได้เหมือนกับมี มีคนให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา อาจจะเป็นครูครูบาอาจารย์ อาจจะเป็น higher self ที่คอยดูแลปกปักเพื่อนๆอยู่ มอบสิ่งดีๆ ให้เพื่อนๆ มันเป็นความรู้สึกของการช่วยเหลือ ดูแล ไม่โดดเดี่ยว เพื่อนๆจะสามารถผ่านจุดตรงนี้ไปได้ด้วย ด้วย ด้วยความหวัง ด้วยความตั้งใจ เพื่อนๆมีแสงสว่างอยู่ในใจตลอดเวลา มีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่า แล้วมันจะต้องผ่านไป อืม และเพื่อนๆจะต้องทำมันได้ ไม่ว่าปัญหาอะไรที่เข้ามา เพื่อนๆจะเยียวยา ดึงตัวเองออกมาได้ ผ่านพ้นจุดตรงนี้ไปได้ ใช่ ไพ่เล่าเรื่องในวันนี้ สำหรับเพื่อนๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน โชคดี มีความสุข ขอบคุณและสวัสดีค่ะ